สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan เพื่อนๆก็สบายดีกันเมิดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อใหม่วันใหม่ก็คือมีแต่ความสุขนะคะเด้อ สดชื่นสดใส แล้วก็มีแต่ความโชคดีเข้ามาหานำชีวิตเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเป็นไข้เป็นอันบ่ดีก็คือหายไปไวๆเนาะค่ะเนาะ มา มีเวลาก็มานั่งจิบกาแฟกับเอื้อยเนาะจ้ะเด้อ กาแฟถ้วยใหม่ค่ะ กาแฟถ้วยใหม่ หรือกาแฟถ้วยเก่าเนาะค่ะเนาะ ถ้วยใหม่นี่ก็คือเพิ่งซื้อเพิ่นมาได้สองมื้อ สองสามมื้อเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นกาแฟถ้วยเก่าไปแล้วแม่นบ่คะ <laughs> เอา เอื้อยเว้าเล่นๆนะคะเด้อ มากินกาแฟนำกันค่ะ โอ้ย ติโท เบิ่งลมอันอยู่นำเฮือนเอื้อยตุ๊กตานำสวนหลังเฮือน พัดอันปิวว่อนๆค่ะ สะบั้นหันแหลกเลย อากาศดีแต่มีลมหลายค่ะ แดดก็พุดๆโผล่ๆเป็นบางครั้งนะคะเด้อ ก็บ่ติเนาะค่ะเนาะ อันธรรมชาติมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละอันฤดูว่างั้นเถอะปะ ลมแฮงๆแบบนี้ถ้าล่องเรือก็ยากๆอยู่เด้อค่ะ มันลมแฮง เอื้อยก็บ่ได้ไปเรือ อาทิตย์นี้ยังบ่ได้ไปซ้ำค่ะ เว้าพื้นเรือพี่นาดีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็น่ะพาไป เอื้อยตุ๊กตาก็น่ะไปกับแฟนเอื้อยอยู่ค่ะ เพราะว่าต้องไปทำความสะอาดเพิ่น ปีนี้ก็บ่ได้ไปล่องเรือค่ะ อันนี้เว้ากินกาแฟก็เลยคุยให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ปกติเอื้อยสิไปคู่ปีล่องเรือกับแฟนเอื้อย 3 ถึง 4 5 เดือนเนาะค่ะเนาะ ปีนี้หั้นเอาออกไปล่องนำอันหน้าน้ำทางเมืองเอื้อยอยู่นี่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าสุขภาพเอื้อยบ่ค่อยแข็งแรงค่ะ แฟนเอื้อยเพิ่นก็เลยเป็นห่วง แล้วก็อีกอย่างเอื้อยหั้น เอื้อยตุ๊กตานัดหมอไว้หลายโรงพยาบาล ก็ต้องไปตามเพิ่นอันที่เพิ่นนัดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็กินยาอยู่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เป็นเบาหวานนำค่ะ แล้วก็ไปเป็นโรคเส้นเนี่ยค่ะ เส้น คือปวดเส้น ก็นัดหมอไว้หลายโรงพยาบาล ก็เลยต้อง ปีนี้ก็เลยบ่ได้ไปไกล ก็ไปล่องกันอันมื้อหนึ่งสองคนอันผัวเมียหั้นก็รอบๆก็เลยเอาเข้ามาอันจอดไว้นำท่าเรือคือเก่า แต่ว่าแฟนเอื้อยเพิ่นก็ไปทำเอ็ดหั้นเอ็ดนี้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นหมู่อยู่ท่าเรือเพิ่นก็หลายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ไปต่างได้ไปอันคุยกันว่างั้นเถอะไป เอื้อยก็ไปนำเป็นบางครั้ง แต่ก็บางครั้งเอื้อยก็บ่ได้ไปว่างั้นเถอะปะ แต่ว่าถ้าเพิ่นน่ะไปเทื่อหน้านี่เอื้อยก็น่ะไปนำค่ะ เพราะว่าเอื้อยน่ะไปทำความสะอาด ไปทำความสะอาดเรือ ไปอัน ลางเทื่อมันแมงมุมอันเตอเนาะค่ะ ใยแมงไม้แมงมุมก็มีว่างั้นเถอะปะ ห่านก็ลางเทื่อก็บินขึ้นไปขี้เสียเด้อค่ะ ห่านก็ได้ ก็ทำความสะอาดเพิ่น แต่ก็แฟนเอื้อยว่าน่ะซื้ออันตะข่ายมาคลุมไว้ ก็ดีคือกัน ก็ยังได้ไปเบิ่งอยู่ เพราะว่าจักหน่อยมันสิเข้าหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ หน้าหนาวนี่ก็บ่ได้ล่องแล้วว่างั้นเถอะปะ ช่วงนี้ก็ถ้าน่ะไปก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันก็ยังเป็นอากาศดีอยู่ แต่ว่าเอื้อยเพิ่นมาอันนัดหมอไว้หลายที่ แล้วเดือนหน้านี่ก็ไปอันห้าหกเทื่อพุ้นเด้อค่ะ อันที่นัดหมอไปต่างอันโรงพยาบาล ก็เลยต้องทำให้มันแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ เฮาก็พันอยากเซาว่างั้นเถอะปะ มันก็ค่อยๆทุเลาลงเนาะค่ะ เอื้อยก็ดูแลตัวเองอย่างดีค่ะ สุดยอด ก็อย่างดี ก็ แต่ว่ามันบางครั้งมันเป็นแล้วมันก็ต้องใช้เวลาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันสิหายอยู่ดอกค่ะ เอื้อยว่า เพราะว่าเอื้อยเป็นคนคิดบวก แล้วก็เอื้อยก็ดูแลตัวเองอันสูงว่างั้นเถอะ อันนี้แฮ่งใส่ให้ฟังเด้อค่ะ บ่ได้จ่มเด้อค่ะ แต่ว่าใส่ให้ฟัง เพราะมันเป็นวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะ การเจ็บป่วยนี่มันเกิดขึ้นได้ทุกคนว่างั้นเถอะปะ ถึงจะดูแลร่างกายแข็งแรงจั่งใดก็ มันก็มีเนาะค่ะเนาะ ทุกคนมันก็ต้องได้เจอหมดล่ะค่ะ เพราะว่าแต่ละช่วงชีวิตของคนนี่มันก็แตกต่างกันว่างั้นเถอะปะ แต่ก่อนเอื้อยก็บ่เคยคิดเด้อค่ะ เอื้อยตุ๊กตานี่เป็นคนดูแลตัวเองสูง แล้วก็เป็นคนแข็งแรงค่ะ เอื้อยแล่นมาราธอน เอื้อยออกกำลังกาย เอื้อยเอ็ดหมดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบัดมันน่ะเป็นนี่ มันแฮ่งเป็นค่ะ จะแล้วไปเลยเป็นซะ ก็เลยอัน มันก็เข้านำระบบมัน แต่ว่าเฮาก็ต้องพยายามถอนออกมาจากระบบที่เจ็บป่วยว่างั้นเถอะปะ แต่มันต้องใช้เวลาค่ะ เอื้อยก็บ่ได้ย้านดอกค่ะ เพราะว่ามันไกลหัวใจอยู่เยอะ แต่ว่าบางทีมันความเจ็บปวดนำเส้นเอ็นนำร่างกายเฮานี่มันก็ทำให้จิตใจเฮาห่อเหี่ยวเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาบ่เข้มแข็งว่างั้นเถอะปะ ก็เดี๋ยวนี้ก็ค่อยยังชั่วเยอะแล้วล่ะค่ะ เอื้อยก็ได้ดีใจที่ว่าไปถูกทางเนาะค่ะเนาะ แต่เฮาก็ต้องดูแลตัวเองอย่างดีว่างั้นเถอะ ก็เลยปีนี้อันบ่ได้ออกไปอันต่างประเทศค่ะ บ่ได้ออกไปอันฝรั่งเศส เยอรมัน เบลเยียมนี่เอื้อยบ่ได้ไป อันลุกเซมเบิร์กอันนี้เอื้อยบ่ได้ไปเนาะค่ะเนาะ เอื้อยอยู่แต่นำเนเธอร์แลนด์ ก็อ้อมแอ้มมัน เนเธอร์แลนด์ก็เป็นเมืองที่สวยงามค่ะ เมืองแม่น้ำล่องเรือนี่ โอ้ย เอนจอยขนาดค่ะเนเธอร์แลนด์ เพราะน่านน้ำเพิ่น ระบบน้ำเพิ่นดีเนาะค่ะเนาะ ตามคลองตามตะลือเพิ่นเอ็ดแบบธรรมชาติ สวยงามค่ะ บอกตรงๆเลย สวยงามมาก แล้วก็สะอาดสะอ้าน เป็นระเบียบ อันล่องน้ำไปล่องน้ำให้ดอกไม้บาน โอ้ย อยากเคยเห็นค่ะ ดอกไม้บานมันมีความสุขเด้อค่ะ สำหรับคนชอบทางเรือเด้อค่ะเด้อ เอื้อยพันมักเนาะค่ะเนาะ เอื้อยพันชอบไปแบบนี้ อันเข้าล่องน้ำแต่ละล่องน้ำเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้บาน แล้วเพิ่นจัดระเบียบอันแผนผังเมือง อันล่องน้ำเพิ่นดี อันสบายค่ะ แล้วก็ประติมากรรมของเพิ่นมันเป็นคนยุโรปรุ่นเก่าเนาะค่ะเนาะ ตึกราบ้านช่องก็ผสมผสานของอันสมัยเก่ากับของสมัยใหม่ บางทีเป็นเมืองเก่าที่ว่าอันนั้นก็จอดเรือ คำท่าเรือแล้วก็ไปย่างค่ะ ไปกินอาหารกัน แล้วก็ถ่ายรูปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เบิ่งอันฮิสตอรี่ของเมืองเพิ่นนะคะ ก็เป็นอันความรู้อีกแบบหนึ่งค่ะ แต่ว่างามอีหลีค่ะ เนเธอร์แลนด์นี่ อันหน้าน้ำเพิ่นงาม คนก็ต่างประเทศก็มาล่องเยอะเด้อค่ะ เธอเอยก็ล่อง มันล่องดู มันก็เลยอยากไปหม่องอื่นเนี่ยค่ะ ส่วนมากก็ไปฝรั่งเศส ถ้าเอยไปก็ 4 เดือนกว่านะคะ 4-5 เดือนก็จั่งได้กลับมาเทื่อหนึ่ง เทื่อแล้วก็ไป 5 เดือนค่ะ ไปอัน จั่งอันได้กลับมา เพราะว่าน้ำเพิ่นทางอันนั้น ถ้าว่าบ่ออกมาก่อนสินี่มันสิได้อยู่เป็นหลายเดือนไปเลย เพราะว่าน้ำเพิ่นลด ก็เลยล่องเรือออกมากับแฟน ออกก่อนหน้าน้ำที่ว่าบางทีก็เข้าไปนำเขื่อนแล้วเพิ่นบ่สามารถที่จะดันน้ำเปิด เพิ่นก็บอกเลยค่ะ มันเป็นจุดเป็นจุดเนาะค่ะเนาะ แฟนเอื้อยก็เลยล่องกลับมาก่อนที่ว่าน้ำเพิ่นเขินเนี่ยค่ะ น้ำมันแห้ง มันก็เป็นบางปี บางปีฝนตกหลายก็น้ำเยอะเนาะค่ะเนาะ บางปีฝนตกน้อยก็น้ำแห้งเขิน ก็ระบบน้ำเพิ่นก็บอกเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยล่องกลับมาก่อนค่ะ อันปีนี้ก็ล่องแต่นำเนเธอร์แลนด์ค่ะ บ่ได้ไปหม่องอื่น ก็จนกว่าเอื้อยน่ะ อันรู้สึกดีขึ้น เอื้อยก็เริ่มรู้สึก เอื้อยก็ดีขึ้นเยอะแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเอื้อยหั้น เอื้อยตุ๊กตาเพิ่นไปอันนัดหมอไว้หลายโรงพยาบาลว่างั้นเถอะปะ มันก็เลยต้องไปหมดเนาะค่ะเนาะ ต้องไปให้มันครบว่าแต่ละคนแต่ว่าหมอก็เป็นแบบหมออันเส้นเดียวกัน แต่ว่ามันหลายโรงพยาบาล มันก็ทำงานผสมผสานกันซี้ค่ะ แฟนเอื้อยเพิ่นอยากอันนั้น เพิ่นว่าเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะค่ะเนาะ บ่ติเนาะค่ะเนาะ คนเฮาก็อยากให้มันอยู่นำกันเหิงๆ แม่นแหละค่ะ คำว่าเป็นอันแต่งงานกันแล้วเป็นสามีภรรยาก็ต่างคนต่างดูแลกันเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ก็เลยปีนี้ก็เลยอยู่แต่นำเนเธอร์แลนด์ ก็ไปล่องนำแอ่งน้ำเนาะค่ะเนาะ ออกไปหั้นไปนี่ก็มันเป็นเมืองเฮาว่างั้นเถอะปะ มันก็เอนจอยไปอีกแบบหนึ่งแม่นบ่ค่ะ แต่อันคิดว่าถ้าว่าเอื้อยสมบูรณ์แบบก็ปีหน้าก็ไปอีกยาวค่ะ ก็เป็น 4-5 เดือนไปเลยว่างั้นเถอะ อันนี้ก็คุยอันเล่าฟังเนาะค่ะเนาะคลิปกินกาแฟเนาะค่ะเนาะกับเอ้ย Tutaphafan กาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะ เอ้ยตุ๊กตาก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนนะคะเด้อที่เข้ามาฟังเอ้ยเม้ามอยให้ฟังค่ะ นั่งอันอมขี้แข้วอยู่ตั้งบักเหิงบ่ฮู้จักว่าน่ะไสเตอเนาะค่ะเนาะลืมลางเทื่อก็คิดบ่ออกค่ะลางเทื่อคิดออกก็ใส่ตามสไตล์เอ้ยเนาะค่ะเด้อบ่ต้องถือกันค่ะฟังกันม่วนๆจิบกาแฟนำกันแล้วก็ กาแฟหมดถ้วยแล้วก็บอกสวัสดีกันเนาะค่ะเนาะเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ต่อว่างั้นเด้อปะ บ่ต้องเอามาถือมันจังบ่หนักค่ะคุยกันสบายๆผู้ใดอยากเข้ามาทักเอ้ยก็เข้ามาเนาะค่ะเนาะ โทษหลายๆคำบ่ทักก็เลื่อนไปค่ะก็เป็นเทื่อหน้าเนาะค่ะเนาะบ่ว่ากันค่ะเพราะมันเป็นโลกสังคมออนไลน์แต่ละคนก็ตามใจคนดูเนาะค่ะเนาะตามใจคนดูคนทำก็ตามใจคนทำที่ว่าเอ็ดคลิปเลยที่มันเหมาะกับตัวเองแม่นบ่ค่ะเราบ่ได้ไปเฮือร้ายคนอื่น ก็เฮอเพื่อนๆทุกคนทุกบ้านเนาะค่ะเนาะมีความสุข แล้วก็มีแต่ความโชคดีด้วยจ้ะเด้อแล้วก็พบกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ